สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เราอยู่กับเฮียบอสยอดนักปั่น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  วันนี้เราอยู่กันที่เกมโรมาม่านะ วันนี้ เฮียพกมาที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เฮียจะมาเล่นโรมาม่าโชว์ เรามี งบที่ สี่ร้อยห้าสิบ เฮียจะเริ่ม bet ที่สัก สามสิบ บาทก่อนแล้วกัน แน่นอนเฮียจะเปิดเทอร์โบ โอเค เปิดอยู่แล้วนะ มา ลุยกันเลยดีกว่า โอ้ มีกระตุกฮะ มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ โอเค combo สอง แม่ไม่ต่อ combo เกมนี้เป็นเกมต่อ combo นะ แล้วก็เป็นเกมเอ่อ Fight of the Kind ถ้ายิ่ง Fight of the Kind มากๆ เราก็ยิ่งได้กำไรเยอะนะ โอ้โห บอกเลยถ้า เฮียพกมา สี่ร้อยห้าสิบ นะ เดี๋ยวดูว่าเฮียจะพาแตกออกไปเท่าไหร่ จะถึงพันไหม หรือว่าจะเจ๊งหมดตูด เพราะสูตรเฮีย <laughs> แหม แล้วตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะ ไม่ถูกอะไรเลย โอ้โห กระตุกมากเลยนะฮะ กระตุกแบบนี้ไม่ถูกใจเฮียเลยนะ แต่ถ้าได้เงินเฮียก็โอเค โอ้โห อ่า มาแล้วหนึ่งคอมโบ แล้วก็หยุดซะงั้น โอ้ โอ้ โล่มาเต็ม แต่ไม่ ไม่ได้ Fire of the Kind เลย ไม่ถูกใจวัยรุ่นเลยนะ สำหรับเฮีย อ่า โอ้ โล่ โอ้ big win ไปดิ โอ้ สูตรเฮียนี่มัน หืม เพราะรูปหล่อจริงๆ แม่ ดอกเดียว big win ไปเลย <laughs> เอาจริงๆเฮียก็ไม่มีสูตรหรอก เฮีย bet ตามอารมณ์ และแน่นอนว่าเมื่อกี้เฮีย big win มาแล้ว เฮียจะลองเพิ่ม bet ดูนะ ว่ามันจะดีขึ้นไหม โอ้ นิ่งเลยฮะ โอเค มาอยู่ ยังได้อยู่แจกันที่ช่องหนึ่ง โอเค สวยมาก แหม เราหวังยากนะ สัญลักษณ์มันไม่ ไม่สวยเอาซะเลย นี่ก็หวังยากเช่นกัน ทุก ทุกการกดของเฮียนั้นมีความหวังเสมอนะ ชม โอ้ เกือบสวยฮะ โอ้ไฟอัพดอกหายเป็นดอก โอเค เราได้มาสองเท่าของเงินเดิมพันนะ ค่อนข้างเยี่ยมเลยทีเดียวเชียว แต่เฮียไม่รู้สึกไปเองใช่ไหมว่ามันกระตุก โอเค อ่า เฮียพกมาสี่ร้อยห้าสิบขอแตกสักพันห้าเฮียก็โอเคนะ โอ้ โอเค ขอเป็นแม่จะขอมงกุฎดันไม่ให้ซะงั้น อันนี้โล่ไม่ได้ฮะ มันไม่ตรงรายจ่ายนะ เอ้า เราได้รับสิงโตไปสี่สิบห้าบาทด้วยเด็กๆ เด็กๆอะไรนะ ต้องบอกทุกคนสิ ต้องขออภัยนะ ช่วงนี้เฮียปั๊มเป๋อๆไปหน่อย มา เรามาเลือกกันเลยดีกว่า เฮียว่าฝั่งซ้ายนี่น่าจะเป็นดาบ แม่ ทั้งนั้น ไม่เป็นไร เรายังเหลืออีกสองรอบนะ ขอไปตรงกลางแล้วกัน เป็นโล่อีกแล้วนะ ไม่น่ารักเอาซะเลยนะ อืม งั้นเฮียขอฝั่งซ้ายแล้วกัน เป็นดาบนะ โดนไหมต้องหืมยังหลบได้อีกเหรอสิงโตตัวนี้ เฮียขอฝั่งขวาแล้วกัน เป็นโล่ โอ้โห ดาบคู่สองอันเฮียไม่ได้ เสียดายจริงๆ แม่ ไม่เป็นไร ถือว่าเรากำไรนะ โอ้โห เรามีพันหนึ่งแล้ว เฮียพกมาสี่ร้อยห้าสิบ เฮียขอสักพันห้าแล้วกัน น่าจะได้นะ ถ้า ถ้าให้ โอ้ โอ้ มันกระตุกยังไงไม่รู้นะ เฮียไม่ได้รู้สึกไปเองนะ โอเค ดาบยังได้อยู่นะ แล้วก็จบนะฮะ เกือบเข้า free spin โอเค เรายังได้องุ่นต่อนะ แต่เราไม่น่าจะได้อะไรต่อแล้ว โอ้โห เราจะกลับมา โอ้ ดอกนี้สวยงามมาก คุณผู้ชม สุดยอด บอกเลยว่าเบิ่มเบิ่มเฮียชอบ โอ้ย ยังได้อยู่นะจ๊ะ แหม แต่ไม่ต่อให้เราซะงั้น ไปลุยกันต่อ ระดับเฮียแล้ว หืม ถ้าเป็นแจกันช่องสามนะ แจ่มแน่นอนเฮียบอกเลย อ้าวแล้วกระตุกอย่างนี้ มันกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้นะ อ่ะเรากลับมาที่เก้าร้อยแล้วนะ ลดไวเหมือนกันนะเนี่ย แหมไม่เป็นโล่นะ จะสวยมากเลย โอ้โห โอเค แม่ เฮียว่าเฮียพอดีกว่า เฮียปั่นไม่ถึงแน่นอนเลยนะ พันห้าสำหรับเฮีย แต่เฮียขอปัดเศษเล็กน้อยหน่อย อ่า ยังได้อยู่ อย่าบอกนะจะต่อคอมโบจนเข้าฟรีเกม อ่า แล้วไป โอเค มันน่าจะปัดเศษไปได้แล้ว ยังไงคลิปนี้เฮียขอจบดีกว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเฮียจะพาไปเล่นเกมอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมคุณผู้ชม